ทุกคนคะต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ย เราบอกว่าเดี๋ยวEP นั้นจะเป็น EP สุดท้ายนะไม่ใช่ค่ะ โอ้โหฝนตกฝนตก ฝนตก อันนี้ตี 4นะคะตี 4ที่ จะตื่นมาขนาดนี้เพราะว่า ต้องพาลูกไปโรงเรียนนะคะ แต่เราจะตัดภาพไปที่โรงเรียนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องเตรียมกระเป๋าด้วย คือ เอ้ยไม่ใช่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ แต่ขอโทษด้วยนะคะวันก่อนเราบอกว่า มันเป็นวันอีนี่ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เป็นวันเปิดเทอมวันแรกค่ะต้องไปซื้อกระเป๋ายังไม่ได้ซื้อกระเป๋าเลยจริงๆเอาจริงนะ วันนี้ไปโรงเรียนเพราะว่ากระเป๋าอยู่ที่โรงเรียน หรือสระผมด้วย แทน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  ข้าวในผัดเปิดให้ดีนะผมไม่ได้อยู่ยูซีอัมปุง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 งงงง ไอ โอ้ย ไปนึงนะ อันนี้เป็นสบู่นะคะของพี่เอิญไดเม่นะ คือทุกคนใช้สบู่ของพี่เอิญไดเม่หมด เลยอะค่ะ คือถ้าใครรู้จักพี่เอิญไดเม่ก็ฝากบอกด้วยนะคะแต่เราก็รู้จักนะ คือแบบเราชอบคลิปพี่เขามากเลยอะ แต่ถึงพี่จะโกรธหรือจะว่า เราก็ยังไม่เบื่อนะคะเดี๋ยวเราต้อง ไปปลุกลูกชายนะ ลูกชายตื่นได้แล้ววันนี้ไปโรงเรียนวันแรก เอ้ยไม่ใช่มันตื่นได้แล้ววันนี้ไปเที่ยว เดี๋ยวพาไปทะเล